สวัสดีครับ ผม Marwan bin Ahmad นะครับ คลิปนี้เนี่ยผมก็จะมาสอนวิธีการใช้โปรแกรม Google Doc นะครับ โปรแกรม Google Doc เนี่ยจะเป็นโปรแกรมที่ใช้ในเรื่องของการพิมพ์งานเอกสารนะครับนะในโปรแกรมนี้เนี่ยก็สามารถพิมพ์งานนะครับ แล้วก็สร้างตารางแทรกรูปภาพได้เหมือนกับคล้ายๆกับโปรแกรม Microsoft Word นะครับที่เรารู้จักกันนะครับ ทีนี้วิธีการใช้งานนั้นเป็นยังไงนะครับ ติดตามชมนะครับ ดังต่อไปนี้ไปชมกันเลย ครับสำหรับขั้นตอนแรกนะครับ เราต้องมี Gmail ของ Gmail ก่อนนะครับเราต้องมีอีเมลของ Gmail ก่อนนะครับ เพราะว่าโปรแกรมนี้จะเป็นโปรแกรมที่เชื่อมต่อกับอีเมลของ Gmail ด้วยนะครับ ถ้าเรามีเสร็จแล้วเราไปสมัครเสร็จแล้วเนี่ย เราก็ไปที่ตรงนี้เลยครับแอป Google นะครับ กดไปเลยนะครับ หลังจากนั้นไปที่ Drive นะครับ Drive ในที่นี้ก็เหมือนสิ่งที่เราเป็นหน่วยความจำอยู่บนโลกอินเทอร์เน็ตนะครับ เราสามารถเก็บข้อมูลได้โดยไม่ต้องเปลืองเนื้อที่ในคอมพิวเตอร์เลยนะครับเราคลิกเข้าไปครับปุ๊บหลังจากนั้นก็จะเจอหน้า Drive นะครับซึ่งก็มีข้อความต่างๆ เป็นงานต่างๆที่ผมเนี่ยเคยเซฟไว้นะครับใน Drive แห่งนี้นะครับ หลังจากนั้นนะครับขั้นตอนต่อไปก็คือไปกดไปที่ New ครับ ไปที่ New เสร็จ หลังจากนั้นไปที่ Doc Google Doc นะครับในคลิปนี้เนี่ยเราจะมาพูดถึง Google Doc ก่อนนะครับในคลิปหน้าเราอาจจะเจอกันในรูปแบบของ Google Sheet Google Slide Google Form นะครับอันนี้วันนี้คลิปนี้นะครับ ผมขอแนะนำในส่วนของ Google Doc ก่อนนะครับ คลิกเข้าไปเลยครับ คลิกเข้าไปแล้วเราจะเจอหน้าของ Google Doc นะครับGoogle Doc เนี่ยก็จะคล้ายๆกับ Microsoft Word นะครับก็จะมีลักษณะการใช้งานต่างๆนะครับ คล้ายๆกับ Microsoft Word เลยครับมันก็จะมีข้างบนนี้ก็จะมีในส่วนของเมนูบาร์นะครับ ก็จะมีไฟล์ มี Edit มี View มี Insert มี Format มี Tool มี Add On นะครับ มี Help นะครับ ทีนี้เนี่ยไฟล์มีอะไรบ้างนะครับ ไฟล์ก็จะมีการแชร์แทนที่จะเป็นในเรื่องของ Google Doc นี่ก็จะเพิ่มในเรื่องของแชร์นะครับไฟล์นะครับ แล้วก็จะมี New การสร้างนะครับเอกสารใหม่ แล้วก็จะมี Open เมื่อเราต้องการนำเอกสารหาค้นหาเอกสารครั้งที่แล้วนะครับ เราก็จะไปที่ Open นะครับก็จะมีในส่วนของดาวน์โหลดนะครับ ตรงนี้เนี่ยเราสามารถเซฟงานของเราเนี่ยนะหรือดาวน์โหลดงานของเราที่เราพิมพ์เสร็จแล้วเนี่ยไปที่คอมพิวเตอร์ได้เลยนะครับ โดยเลือกไฟล์ดังต่อไปนี้นะครับ จะโหลดเป็น PDF ก็จะโหลดเป็น Doc นะครับ ก็ได้ทั้งนั้นนะครับแล้วก็จะมีอะไรอีกครับ ก็จะมีเปลี่ยนภาษาก็ได้ด้วยนะครับ หลังจากนั้นครับ เราไปที่ Edit ครับ Edit ก็จะมีเหมือนกับโปรแกรม Microsoft Word เลยนะครับ ถ้าเราสังเกตดูดีๆ ก็คล้ายๆกันนะครับ อาจจะไม่เหมือน 100% นะก็จะมีข้อแตกต่างนิดหนึ่งนะครับ แล้วก็หลังจากนั้นไปที่ View นะครับ Insert ก็จะมีการแทรกต่างๆนะครับ Insert ก็คือการแทรกรูปภาพนะครับ ในนี้ก็จะมีการแทรกรูปภาพจากคอมพิวเตอร์นะ หรือการแทรกรูปภาพจากเว็บไซต์ หรือจะเป็นการแทรกรูปภาพจาก Drive นะ หรือจะเป็นการแทรกรูปภาพจากกล้องนะครับ กล้องจากคอมพิวเตอร์ของเรานะครับนอกจากนี้ก็ยังมีการอะไรครับ ตรงนี้ drawing ก็คือรูปร่างแทรก table ได้ด้วย แล้วก็แทรกพวกชาร์ตต่างๆนะครับก็จะมีพวกรูปแบบต่างๆนะครับให้เราได้แทรกกัน แล้วก็หลังจากนั้นก็จะมีพวกเป็นการแทรกสูตรคณิตศาสตร์นะครับได้ด้วยนะอันนี้ก็พอคร่าวๆนะครับหลังจากนอกจากนี้แล้วเนี่ย Google Doc นะครับก็ยังสามารถแบ่งคอลัมน์ได้ด้วยนะกี่คอลัมน์เราจะเอาก็แบ่งเข้าไปได้ด้วยนะครับแล้วก็ไปที่ Tool นะครับ Tool ก็จะมีผมขอแนะนำเลยนะครับ ฟังก์ชันการทำงานอย่างหนึ่งก็คือ voice typing เนี่ยก็จะเป็นในเรื่องของการพิมพ์ คือเราจะพูดแล้วก็มันก็จะพิมพ์ตามที่เราพูดนะครับมันก็จะผมยกตัวอย่างนะครับ แล้วก็เราคลิกเข้าไปแล้วก็ลองกดดูนะครับ Hello Good morning เห็นไหมครับ มันจะพิมพ์ตามที่เราเห็นไหมครับพอผมพูดภาษาไทยมันก็จะพิมพ์ไปด้วยนะครับ หรือไม่เราจะเปลี่ยนเป็นภาษาให้มันเป็นภาษาไทยดูลองดูนะครับ ได้หรือเปล่า ผมก็ยังไม่ได้ลองนะครับตัวนี้ การทำงานของ Microsoft Word เห็นไหมครับ ตัวนี้ก็จะเป็นมันง่ายตรงที่ว่าในเมื่อถ้าสมมติว่าเราเมื่อยนะครับ หรือเราแบบ เหนื่อยล้าในการใช้นิ้วมือนะครับ เราก็สามารถใช้ฟังก์ชันนี้ได้เลยนะครับ นี่ก็คือการทำงานของ คร่าวๆของ Google Docs นะครับ นอกจากนี้แล้วเนี่ย เรายังสามารถแชร์ ลิงก์ให้กับเพื่อนได้อีกด้วย สมมติว่าเราต้องการแชร์ลิงก์การทำงานของเราก็ได้นะครับ เรากดตรงนี้แชร์เลยนะครับ แล้วก็ ตรงนี้จะเป็นชื่อของ งานของเรา หลังจากนั้นเราก็กดเซฟก่อนนะครับ แล้วก็หลังจากนั้นเราก็สามารถแชร์ลิงก์ไปได้ด้วยนะครับ Copy link แล้วก็ไปวางให้เพื่อนได้มาทำงานต่อนะครับ เราไม่จำเป็นต้อง copy Handy Drive หรือไม่จำเป็นต้อง ส่งเมลไปก็คือแค่ส่งลิงก์ไปก็พอนะครับ ก็สำหรับผมก็ขอจบ การนำเสนอเพียงแค่นี้นะครับ ในคลิปหน้าเราจะมีอะไรต่อก็ ขอให้ทุกคนเนี่ยติดตามนะครับ แล้วก็อย่าลืมกด Subscribe แล้วก็กดไลค์กดแชร์นะครับ เพื่อเป็นกำลังใจให้ คลิปต่อไปนะครับ คลิปนี้หากมีข้อผิดพลาดอะไรก็ขออภัยณที่นี้ด้วย